สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแพ็กการ์ดแบบอันตรายกัน อันนี้คือเราไม่ได้ใส่อารมณ์นะ โอ้ย แพ็กการ์ดยองฮีอีกแล้วโอ้ย โยเฮียเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอ้ย แล้วก็ต้องยังมาเอาซองอีก โอ้ย ซองมันมีต้องเยอะไม่เอา ไม่ไม่ทำเองบ้าง โอ้ย ซื้อมาทำไมอ่ะ ต้องยี่สิบห้าบาท โอ้ย โอ้ย อันนี้ Post-it เนี่ย ซื้อมาทำเพื่อ มันแพงรู้ไหม แล้วจะเอาสองอันออกมาเพื่ออะไรไม่เอาหนึ่งอันอะโอ้ยยังจะมาหล่นอีก ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายแล้วมั้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยหล่นอีกแล้ว เออ เป็นบ้าหรือไงฮะ Post-it เนี่ย ซื้อมาทำไม เงินฉันเอง เงินเราเองนะทุกคน รู้ปะโอ้ย ตัวกระต่ายเนี่ยมันทำเพื่ออะไร โอ้ย ใส่ก็ยากยากเอาการ์ดออกก็ยาก เออ เนี่ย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  ของแถมยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ซื้อมันทำไมกล่องมันต้องแพง เนี่ยเนี่ย ของแถมมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ของแถมเนี่ย ซื้อมาทำเพื่อ เนี่ย เนี่ย ต้องเอาอีกเนาะ เนี่ยเนี่ย มันเอายากรู้ไหม เออ โอ้ย วางก็ยาก โอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังจะต้องมาเอาซองใส่ โอ้ย โอ้ย มันรู้ไหมว่ามันใส่ยากเนี่ยไอซองใส่ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้ย ใส่ก็ยาก โอ้ย ต้องแพ็คคงแพ็คการ์ดอะไรแล้วทีนี้ ออเดอร์เนี้ยเนี่ย บ๊ายบาย ทุกคนฝาก ถ้า เออหนึ่งล้านใจเราจะรีวิวโต๊ะกัน